ครับผม
เอาละอ่ะเรื่องซีรีส์ก่อนตอนนี้มีแผนจะถ่ายอะไรยังไงอยู่เรื่องหนึ่งว่าจะมีแบบเปิดใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับผมก็ก็มีซีรีส์เรื่องซูเปอร์แมนอันนั้นถ่ายเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับผมอันนั้นทางช่องไทย พี บี เอส ครับก็จะเป็นเป็นซีรีส์ที่ถูกทำเพื่อให้คนที่มองไม่เห็นสามารถดูได้ด้วยเพราะว่าคอนเซปต์คือเราจะต้องมี dialogue
ค่ะ
ที่ต้องพูดถึงตัวบรรยากาศสถานที่คุยกับใครตอนนี้มันแบบเช้ากลางวันเย็นเป็นยังไงบ้างครับผมแล้วสิ่งที่มันยากคือการที่เรา dialogue มันยาวมากๆทำยังไงให้คนที่ตามองไม่เห็นกับคนที่ตามองเห็นสามารถดูได้แล้วรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติมากๆใช่นะครับผม
ค่ะ ทำแบบแบบภาษาเบลอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ แบบภาษาเบลแบบมีทั้งตาทั้งหู
อ๋อไม่ครับใช้ใช้การบทเป็นบทพูดของตัวละครเนี่ยแหละครับผมที่ที่จะถูกตัวตัวละครผมเนี่ยจะมีตัวละครที่ติดตามด้วยคือน้องคือน้องสมายที่เป็นนักประกาศข่าวเขาจะก็จะพากย์ว่าเนี่ย
เป็นตัวละครเลย อ่าฮะ อืม
แม้เนี่ยอยู่ไหนทำอะไรอยู่สู้กับใครอยู่อะไรประมาณนี้ครับผม
ทำอะไรอยู่อ๋อ ยากกว่าเดิมไหมคะ
ยากยากมากเพราะ dialogue ยาวมากครับ
อืม
ซีนส่วนใหญ่เนี่ยจะยาวประมาณหกหน้าได้ครับในการในการถ่ายครับผม
อ่าฮะ แต่ความพร้อมตอนนี้บอกว่าหนักเหมือนกันช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช้หนังมากๆก็ไปถ่ายมาแบบทั้ง week เลยก็ทีเดียวจบเลยครับผมก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ก็จะเป็นแนว action comedy ครับผม
อืมเห็นบอกว่ามีมีแผนแบบว่าก่อนหน้านี้เตรียมแบบ meet and greet ไว้อะไรอย่างเงี้ยกับแฟนๆมาติดโควิดซะก่อน
อ๋อใช่ก็นั้นน่าจะประมาณช่วงช่วงปีที่แล้วเลยครับที่มีแผนเอาไว้ก็มีหลายประเทศเลยแต่ว่าตอนนี้ก็เลื่อนไปก่อน
อ่า อืม
พอที่ border open แล้วคือโควิดมันโอเคขึ้นแล้วก็ค่อยๆตามไปหาแฟนๆครับผม
อืม ได้มีแผนคุยกับบรรดาแฟนคลับหรือว่าแผนพวกเพื่อนๆเราอะเราต้องเตรียมตัวอะไรยังไงแล้วเพราะตอนนี้มันเหมือนเบาเริ่มเบาบางลงอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับผมตอนนี้พอเบาบางลงแล้วอะสิ่งที่ดีมากๆตอนนี้คือ festival
อืม
เริ่มกลับมาจัดได้แล้วครับผมก็ตอนนี้ก็ค้างไว้หลายงานมากๆแล้วก็ตื่นเต้นมากแล้วก็อยากไปร้องกับแฟนๆแล้วก็น่าถ้าไม่ไม่ไม่ผิดพลาดเนี่ยช่วงประมาณพฤษภาก็อาจจะได้เจอกันแล้วครับผม
ค่ะ เออ ค่ะ อืมมีตอนนี้แปลว่าเริ่มมีคุยกันบ้างแล้วว่าพฤษภานี้
โหยาวไปถึงธันวาแล้วครับผม
ธันวาแล้ว แต่เห็นรับงานคิวงานตอนนี้ก็ยังแน่นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ครับผมตอนนี้เดี๋ยวซีรีส์ที่ทำเองเนี่ยก็กำลังจะกำลังจะถ่ายเร็วๆนี้ด้วยครับเพราะว่า cast เนี่ยใกล้ใกล้จะ
อืม
cast เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วบทก็ก็กำลังแก้ใกล้ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ที่มัน
อืม มันติดอยู่ตรงมันติดอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
delay นิดนึง มัน delay เรื่องบทเนี่ยแหละครับเพราะว่าเราเราไม่อยากปล่อยบทที่ไม่ดีออกมาก็คือไปทบทวนเรื่องบทมาหลายรอบมากเป็นสิบรอบจริงๆ
อืม ค่ะ
อ่านอ่านหลายรอบมากๆเพราะว่า เนื่องเนื่องด้วยว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยเราต้องเล่นเป็นสัตวแพทย์เอ้ยสัตวแพทย์
อืม แพ้
แพทย์สัตวแพทย์ทางทะเลครับผม
อืม
แล้วมันมันมันยากทางเทคนิคมากๆเพราะว่าอ่ะเป็นหมอก็ยากแล้วนี่ต้องเป็นหมอรักษาปลาด้วยต้องไปดูเรื่องอวัยวะปลาอะไรพวกนี้ต้องไปไปเวิร์กช็อปเรื่องเครื่องมือแพทย์ต่าง
ค่ะ แปลว่าต้องแบบว่าเวิร์กช็อปกับมันหมดทุกอย่างเลย
ๆใช่ใช่ครับผมทั้งทั้งวิธีการพูดทั้งวิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆด้วยครับผมเพราะว่าโหพอมันเป็นเชิงเทคนิคแล้วคนที่อยู่ในสายอาชีพอะเขาเขาจะดูรู้ว่าใครทำเป็นแล้วไม่ทำเป็นมันเป็นหน้าที่ของนักแสดงที่ต้องไป
ค่ะ ค่ะ
work เรื่องนี้เยอะมากๆครับผม
ก็แปลว่าเรื่องนี้ก็ค่อนข้างยากอีกเหมือนกัน
ยากมากยากมากอันนี้ยากมากเลย
เป็นไงบ้างคะเราคาดหวังยังไงบ้างดีกว่า
ก็ด้วยด้วยคอนเทนต์ที่เราใส่เข้าไปใน
ค่ะ
ในตัวบทสำหรับเรื่องนี้มันเป็นประเด็นสังคมหลายๆอย่างมากๆเราอยากให้ทุกๆคนได้ได้ดูแล้วก็เอาไปตระหนักถึงอะไรบางอย่างครับผมเพราะว่าก็จะมีตัวละครหลักที่จะมีปมปัญหาของแต่ละตัว
อ่าฮะ ค่ะ
ซึ่งแต่ละตัวเนี้ยก็จะมาเจอปัญหาต่างๆแล้วคอยแก้ปัญหาและปัญหาสิ่งเหล่านี้มันทำให้ตัวละครเนี่ย develop ไปในทางไหนบ้างทั้งดีขึ้นหรือแย่ลงยังไงบ้างมันอยู่ที่การตัดสินใจของตัวละครนั้นๆก็อยากให้ทุกคนแบบลองเก็บไปดูครับผมว่าเดี๋ยวถ้าทำตามตัวละครแล้วจะเป็นยังไงนะหรือว่าถ้าไม่ทำตามแล้วจะเป็นยังไงบ้าง
อืม เรื่องเรื่องใหม่เกี่ยวกับหุ่นใช่ไหมคะเห็นช่วงนี้ฟิตหุ่นเข้าฟิตเนสแบบหนักหน่วง
ใช่มันมีต้องซีนพวกดำน้ำอะไรพวกนี้ครับผมก็เลยแบบไปฟิตหุ่นมาก่อน
กลัวแบบว่าแฟนคลับแบบคาดหวังต้องต้องหุ่นแบบอะไรยังไงว่า
อ๋อช่วงนี้ฟิตหนักมากเลยครับไม่ไม่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม
รอรอดูเลย
<laughs> ครับผม
อ่ะอยากพูดถึงธานอสหน่อย
อ๋อเพลง Thanos นะครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จมาก เพราะว่าตอนนี้ก็ห้าจุดห้าล้านแล้ว
อืมครับผม ก็เพลงนี้ยอดวิวขึ้นไวกว่าเพลงอื่นมากๆเลยครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยครับรู้แล้วครับว่าทุกคนเนี่ยชอบเพลงอกหักครับผม
แปลว่าเอาเอาเพลงนี้ไปต่อยอดกับเพลงอื่นเลยไหมคะหรือว่ายังไง
<laughs> ก็ ต้องบอกว่าก็มันเพลงที่จะตามมาเนี่ยก็ก็จะมีทั้งเชิง positive แล้วก็ negative ด้วยก็อยากให้รอให้รอติดตามครับผมแต่ว่าเนื่องด้วยสามเพลงแรกที่ปล่อยมาเนี่ยมันเป็นเชิงแบบ happy หมดเลยพอพอได้มาเป็นเพลง
อืม
negative บ้างเพลงอกหักบ้างก็รู้สึกแฟนๆก็ดูชอบกันดีครับผม
พูดถึงท่านอาจารย์เราหน่อย
ท่านอาจารย์พี่ว่านนะพี่ว่าน
ค่ะ
มาทำเพลงด้วยกันเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
โอ้คุณธนกิจเก่งมากๆเลยครับผมคุณธนกิจนี่ตกลงปรงใจมาทำเพลงให้ปุ๊บเราก็ตามจี้เลยครับผมจนได้จนได้เพลงนี้มาตอนแรกเขาก็บอกว่าเออคิดว่าเราถามเล่นๆผมว่ามันผมไม่เล่นพี่
เอาจริง
<laughs> เอาเอาเอาจริงๆก็จนได้เพลงนี้มาครับผมก็บอกพี่ว่านเก่งมากๆแล้วขั้นตอนการทำงานคือเนียบมากจริงๆครับผมคือก็ทั้ง
ค่ะ
produce เองทั้งทำทำนองทำเนื้อร้องเองด้วยแล้วก็ยังยังชวนพี่โอ๊ตมาคอรัสให้ผมด้วยแล้วก็คุมร้องให้ผมด้วย
แต่ แต่เขาบอกเหมือนเราใส่ใจทุกรายละเอียดเลยไม่ว่าจะเป็นการทำเพลงหรือการทำซีรีส์อะไรก็แล้วแต่เราจะลงไปดูเองทุกอย่างจริงไหม
ใช่ใช่ผมผมรู้สึกว่ารายละเอียดมันเป็นสิ่งสำคัญในการทำงานเพราะว่ามันจะแก้ไขข้อผิดพลาดด้วยแล้วก็ทำให้คนดูเนี่ยหรือว่าแฟนๆต่างทุกคนเนี่ยได้เห็นอะไรที่มากขึ้นเวลาเราทำงานให้มันละเอียดมากขึ้นด้วยครับ
ค่ะ อ่ะฝากหน่อยละกันให้หายคิดถึงแฟนคลับนิดนึง
ก็ก็ฝากทุกๆคนนะครับผมก็เพิ่งปล่อยซิงเกิลที่สี่มาชื่อว่า Thanos ครับก็สามารถเข้าไปดูได้ทาง YouTube Channel ของ Music Studio ครับผมแล้วก็ฟังได้ทุกแอปพลิเคชันออนไลน์เลยแล้วก็อยากจะบอกว่าเดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่ที่ผมแต่งเองทั้งเนื้อร้องแล้วก็ทำนองด้วยแล้วก็เป็นเนื้อเพลงสากลด้วยก็รอติดตามกันด้วยนะครับผม
อ่าเรียบร้อยอินเสิร์ตกันนะคะ
ขอบคุณนะครับ